ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเอาของดีที่เด็ดนะครับเนาะสำหรับผู้มักงัวงามเด้อครับพี่น้องครับ จากคอกของพ่อสิทธิ์เด้อครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่ให้ได้ล้มชมหลายโตเด้อครับพี่น้องครับโดยเฉพาะผู้ใดหาแม่ลูกนะครับพี่น้องครับก็แล้วก็งัวท้องมีให้มีแต่เฟรมใหญ่ๆเลยเด้อครับเด้อแล้วก็ที่เด็ดก็สิเป็นนี่เด้อครับพี่น้องผู้ใดหาแม่บอกขันเทพตัวนี้เลยกับลูกงามๆนะครับพี่น้องครับ กะพิกัดของ คอกพ่อสิทธิ์เด้อครับพี่น้องครับกะอยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นอ่าเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้อง กะมาเลือกมาชมเอานะครับพี่น้องครับนี่มีให้หลาย เอาผู้ใดมักตัวใดอยากได้ของดีของเทพนะครับเนาะกะสิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาครับจัดเต็มคือเก่าครับผมหัวสวยๆงามๆครับแม่ท้องครับแม่ลูก สองรุ่นสามก็มีครับผมพิกัดฟาร์มเฮาครับอยู่ที่บ้านโนนแต่ครับตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผม
อยู่นี่ส่งฟรีทั่วอีสานนะพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับพิกัดฟาร์มเฮาอยู่เส้นโกสุมสารคามนะครับออกจากตัวเมืองมาประมาณสี่กิโลครับผม
อ่า ครับผมเอาเบอร์แรกครับ
เอาเบอร์แรกเป็นงัวสาวหน่อยเลยครับผม
เอามีงัวสาวหน่อยอยู่ด้วยพี่น้องครับเอองัวสาวหน่อยมีให้ตัวหนึ่งว่าสั้นเลยเดี๋ยวให้เพิ่นอ่าไล่ลูกขึ้นนะครับเนาะ
มีสาวหน่อยตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผม
แม่ลูกเทพๆจังเบิ่งกัน โอ้ยมันบ่เป็นสาวหน่อยแต่มันสาวตัวใหญ่เติบแล้ว
สาวตัวใหญ่แล้วครับ
สูงก็ร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะพี่น้อง นี่ อ่าอันจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละครับ
ประมาณเก้าถึงสิบเดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวออกจาก
งัวผู้น้อยยางน้ำผม
หาก่อนครับ
เออเก้าถึงสิบเดือนนะครับพี่น้องครับเออมามา นี่
มามา
เก้าถึงสิบเดือนเออโอเคจอดวันนี้ลูกนี่
ครับผม
ลูกพ่อใดนี่
ลูกไอ้เคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เออ เดี๋ยวนะพี่น้องงัวผมหลังทั้งหลังมัน งัวหน่อยมันดื้อครับพี่น้องตัวผู้เอออ่ะ เค เอฟ หกแปด
เคหกแปดครับผม
สูงนี่ก็สี่ร้อย
ร้อย
สาม
สามสิบแล้วเหรอครับประมาณครับ
สามสิบเด้อครับพี่น้องเอาตัวนี้เปิดไว้ครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับผม
อ่ะหมื่นห้าห้าร้อยอันนี้ก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับ
ครับผม แม่นครับผมราคานี้ส่งฟรีอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง งอนหน่อยมันโค้มผมทั้งหลังนี่
ว่าน่าหยอกครับ
งอนหน่อยหยอกนี่นะครับเนาะอ่ะ ตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
ผมมีครับผม
อ่ะหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อ่ะอยากได้ตัวใดก็มาเอานี่พี่น้องครับตัวน้อยนี่งามงานนี่ตัวนี้แหละคมคนอยู่นี่นี่มันมักเหรียญน้ำข้นพี่น้อง อึ๊บอ่ะเอาไปลูกไป ไปให้เบิ้งทายยางนะครับตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ผมมีครับผม
ตำหนิไม่มี นะครับ อ่ะตีอย่างขอบมึงข้างนี้ให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่เด้อ อุ้ยมักหยอกตัวนี้หน่อยพี่น้อง
อันนี้มักหยอกครับ
อ่ะไอ้ขาวๆอยู่หลังนี่ว่ามันปานนะครับขี่นกซื่อๆเด้อน่ะ
ขี่นกครับผม
นี่ อ่ะหมื่นห้าได้ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะเออ อ่ะนี่นะครับตัวแรกอ่ะค่อยๆเบิ่งไปนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวตัวสองก็สิพาไปเบิ่งงัวท้องนะครับพี่น้อง เอออ่ะนี่นี่เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนมันชัดๆนะครับหมื่นห้าเอาตัวที่สองงัวท้องใส่ใหญ่ๆนี่แหละครับ
ครับซองทองใส่ไงแล้วครับผม
ตัวบักใหญ่เลยนะครับตัวจริงนี่
ครับ
เอาตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนครับผม
ท้อง
ช็อกโกแลต
เจ็ดเดือนครับ
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต
ครับผม
สูง
สูงร้อยห้าสิบบวกบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับ
ใส่ไงเลยครับตัวนี้
ลูกไหนครับ
ลูกสองสิไปครับผม
ลูกสองสิบไปเอาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
งว สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับผม
สามหมื่นหกห้าร้อย
ครับงัวใส่แสนเก้าครับผม
อ่ะงัวเก่งเงินแสนเก้าอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผมตัวใหญ่ครับผม
มาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ นี่
แข้งขานี่ใหญ่เลยครับ
แข้งขาใหญ่เอา มื่อนี้แดดแห้งนะครับตอนท้ายอยู่นี่มันก็สิเป็นเหลี่ยมๆจักหน่อยพี่น้องเห็นชัดบ่นะครับนี่ตอนนี้ไม่มีหรอก
ครับผม
นะครับเบิ้งท่าเก้าท่ายาง
ผมมีตำหนิครับแข้งขานี่ซ้ำสร้างเลยครับ
เออ ให้เบิ้งข้างขวา นะครับเอออ่ะ นี่นะครับ นี่ อ่ะ ผมมีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
ผมมีครับผม
เออเอาเบิ้งมุมนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ นี่ดังดงๆนี่นะครับตัวจริงตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ไงครับตัวนี้
นี่เด้อให้เบิ้งทายยางเอาตอนนี้บ่มีเบอร์สองนะครับเนาะเป็นงัวบดนะครับ
บ่ผิดหวังเลยครับผม บดแข้งขานี่โอ้ใหญ่ใหญ่แห้งครับ
ใหญ่แห้งครับตัวนี้พี่น้องครับขันบ่เสือว่าไอ้ใหญ่ปานใดก็มาเบิ่งตัวจริงบ่ใหญ่บ่เอาเงินหรอก
ครับผม
ห้องไว้สามสิบหกต่อได้อีกแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะอ่ะ เบอร์ที่สามครับ
เอาเป็นงัวแม่ลูกครับผม
อ่ะต่อไปสิเป็นแม่ลูกเด้อครับเด้ออ่ะมุมมุมนี้นะครับ
เอาแม่ลูกผูนี่ครับ ถ้าเพิ่นอยู่น้ำกัน
โอ้ใส่ตัวไหนก่อน
ตัวนี้ครับผม
โอ้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ลูกตัวผู้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ ผมย่างไปทางพุ่นกันสิบ่ย้อนแสง อึ๊บ
แม่ลูกตัวผู้
เออนี่นี่นี่เอาลูกตัวผู้จักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณสามถึงสี่เดือนครับผม
สามถึงสี่เดือน
ครับ
ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับ
พริกแดง
ครับผม
แม่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่หรอครับ
ร้อยห้าสิบกว่าๆ
ครับผม
อ่ะ
งัวลูกแรกครับตัวนี้
ว่าลูกแรก
ครับ
แม่ทับไป
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่าง
ขึ้นได้รอบนึงแล้ว
เท่าไหร่ครับครูนี่
เศร้าเก้าครับผมสองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าผู้ใดมักของใหญ่นะครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้า
ครับผม สีแดงเข้มเลยครับ
เอาตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวที่พาเบิ้งทางหนาครับผม เอองัวหน่อยบ่กวนมันสู้เลยพี่น้องนี่ นี่นะครับ เบิ้งไป
ว่าลูกแรกครับผม
ผู้ใดมักของใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
เพิ่นเป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับ
ตัดรอบนึงแล้วเอาวนซ้ายไปครับบัดนี้ให้เบิ้งถ่ายยาง เดินไปลูกเดินไป นี่ให้เบิ้งข้างซ้ายของแม่เพิ่น นี่เบิ้งถ่ายเพิ่นครับ
สีแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แดงดีเออเอายืนเลย
ครับ
อ่ะบ่มีปานบ่มีดังหรอกครับผม
ครับผม
อันนี้เศร้าเก้าสองหมื่นเก้า
เศร้าเก่าครับ
นี่นะครับ อ่ะไปอีกลูก หัวลูกแหลกความ
แต่ว่าลูกเพิ่นห้อยขาเป็นลำปีอยู่หน่อยหนึ่งหายแล้วครับผม
ไม่ใส่ บ่เห็น
บ่เห็นหรอกครับ
บ่มีหรอกพี่น้อง
บอกซื่อๆครับผม
เออมันเคยเป็นมาแต่หายแล้วนะครับเนาะเอาชุดที่สามนะครับพี่น้องครับนี่
แต่ว่าเคยเป็นอยู่ ครับผม
เดี๋ยวชุดที่สี่ครับบัดนี้ครับ
เอาเป็นแม่ลูกผูคือกันครับ
อ่ะแม่ลูกผูกกันนะครับเด้อชุดที่สี่นะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ผู้ใดมักตัวใหญ่ๆจังเบิ่งกัน
เด็กหน่อยไรครับมันนี่อยู่ผู้เดียว
เออ
อันนี้ครับ
ไปสิพาไปเบิ่ง แม่ลูกตัวผู้คือกันนะครับพี่น้องให้เพิ่นให้เพิ่นไล่ลูกมานะครับ นี่นี่นี่ อ่ะลูกตัวผู้
ครับผม
ตัวนี้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ตัวนี้ประมาณห้าถึงหกเดือนแล้วครับผม
ห้าถึงหกเดือนลูกพ่อได้นี่
ลูกไอ้บ่ชัดเจนครับตัวนี้ครับ
โอ้แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องขาขาขายาวดีนะครับเนาะ
อาจจะเป็นลูกหลอดแล้วครับ แม่นครับ ครับ
แม่มันทับไปหรือท้องไป
แม่ท้องว่างอยู่ครับผม
อันนี้แม่ท้องว่างเด้อครับแม่นี่โบดเข้มเลยล่ะ
เอาเบิ้งลูกก่อนครับ
นี่ลูกเพิ่น ลูกตัวผู้ นะครับ นี่เด้อ อ่ะจังเบิ่งกันนี่เบื้องด้านซ้ายของลูกเพิ่น เป็นงัวลูกใดก่อน
ว่าลูกสองครับตัวนี้ครับ
งัวลูกสองเด้อพี่น้องนี่
ครับอัน
แม่สูง
เบียดร้อยห้าสิบนะครับ
เบียดร้อยห้าสิบเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นสี่พันบาทครับผม
คู่นี้สามหมื่นสี่นะครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่เพิ่น
ครับผม สามหมื่นสี่พันบาท
นี่สามหมื่นสี่
สีแดงเข้มเลยครับ
สีแดงเข้มเออนี่เบิ้งเอาสามหมื่นสี่นะครับเด้อคู่นี่อ่ะเบิ้งให้เห็นเต็มตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่ครบใหญ่ๆเลยแหละสามหมื่นกว่า โบดจัดแข้งขาดำเลยล่ะ อ่ะ ผู้ใดเห็นแล้วอยากให้มาเบิ้งตัวจริงนะพี่น้องครับงัวคอกวสิทธิ์ผู้ใดมักฟลิปใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับผม เป็นงัวเฟรมใหญ่ครับ
แบบสม สมค่าเงินนี่ก็มาเอานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับส่งฟรีทุกทั่วอีสานทุกตัว
แมนครับส่งฟรีครับผม
ต่อได้อีก อ่ะเดินเดินลงไปเดินมานี่เดินไป
มามา
เอาวนให้ดู อ่ะ
ไปไปไป
นี่เห็นเบื้องท้ายยางพร้อมนะครับพี่น้องเออ อ่ะ
สีเข้มครับเม็ดบักขาม
สีเข้มเออเลี้ยวซ้ายมาจอดได้ป่ะนี่ นมบติงหรอครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ นี่แหละตัวแม่เพิ่นมันก็คักเอานะครับ สีแดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้อง
แดงเข้มครับตัวนี้
แดงเข้ม ตัวต่อไปครับ
ต่อไปเดี๋ยวไล่ลูกเพิ่นมากก่อนครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่ด้วยครับผู้ใดหางว่าดูกหมูอ่างๆใหญ่ๆ
ครับผม
แม่เทพๆคือเก่านะครับเนาะนี่ใหญ่ก็คลิปที่แล้วอีกพี่น้อง นี่ ผู้ใดว่าท่านคลิปก่อนๆนะครับเนาะอยากได้ดูกหมูแม่ลูกงามๆนะครับเนาะ ก็มาเอานี่นะครับแม่เพิ่นพี่น้อง เออ นี่นี่นี่ลูกงามเลยล่ะ
ลูกเพิ่นเนี่ยครับ
พอดีง้อหน่อยมันไหลไปเล่นน้ำมู นี่ไหมลูกแข็งแข็งนะครับพี่น้อง
ลูกหนังหนาเลยครับผม
ลูกพ่อใดจักเดือนแล้วนี่
ลูกประมาณสามเดือนนะครับผมลูก
สามเดือนลูกลูกพ่อใดครับ
ช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตสามเดือนเด้อพี่น้อง
ครับแม่ดูกหมูใส่ไงครับผม
นี่ช็อกโกแลตสามเดือนแม่เพิ่นนั่นทับไปท้องไป
ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องครับเป็นงัวดูกหมูใส่ใหญ่
ครับผม ใส่ไงครับ
นะครับ เออเดี๋ยวให้เพิ่นปลดแม่ไปทางคุณอย่าเฝ้าของลูก
หายากครับงัวดูกหมูครับผม
งัวดูกหมู
เลี้ยงบ่จ้อยเป็นครับ
ใหญ่ๆเลยล่ะครับ แม่มันสูงร้อยร้อยสิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกอยู่แล้วครับ
เออร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับเนาะ
งัวอ่างลึกครับ
เออเดี๋ยวได้ผมมันไล่ลูกไปเฮี้ยงแม่เข้ากันนะครับนี่ แม่เบิ้งไถ่เบิ้งยังเอานะครับพี่น้อง อ่ะดูกหมู เออนี่นี่อ่ะ คู่นี่ใหญ่
ใหญ่ครับผม อ้วนดี
แม่แม่มันทับไป
ท้องว่างนะครับท้องว่าง
ท้องว่าง
ครับ
ตันๆเลยแหละครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งแม่ นะครับเดี๋ยวติดถามราคาให้นะครับ
แม่นี่ตันครับว่าว่าลูก สอง บ่สองกับสามนะครับตัวนี้
คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้พิเศษแล้วครับ
คู่นี้สามหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับมักแบบร่องหลังแตกๆให้ลูกเทพๆงามๆเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ขันว่าขี่ข้านี่หลีบ่จ้อยครับหัวตัวนี้
<laughs> แม่นนี่นะครับพี่น้องพอโค้งสั่งมันน่าอ้วนอยู่แล้ว
โครงสร้างมาดีแล้วครับผม
นี่สามหมื่นเก้าอันนี้คู่ใหญ่เด้อครับเด้อลูกโตแม่งามๆเลย
ครับ สามหมื่นเก้าพันบาท
นี่สามหมื่นเก้าต่อได้นะครับ แม่ท้องว่างอยู่ดอกพี่น้อง
ครับท้องว่างครับ
นี่ เบิ่งความอ่างของอ่าของแม่เพิ่น
ถ่ายเต็มเลยครับตัวนี้
นี่นะครับเด้อแดดกำลังออกเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งให้ชัดๆนะครับเนาะ
ลูกสีดีก็แม่นะครับลูก
ลูกนี่สีแดงเข้มนี่แหละครับผมนี่นี่นี่เบิ่งเอา
ครับผมทรงลูกเก่งครับ
เบิ่งทรงนี่เบิ่งชัดๆนะครับเนาะนี่ผู้ใดมักลูกหนาๆเทพๆเดี๋ยวคู่นี้ ให้เบิ่งชัดๆเลย อ่ะเบิ่งร่องหลังขนสวยๆนี่แหละครับผม นี่ อ่ะเอาแม่ย่างไปครับบัดนี้ หาง เออแม่วนไปเลยเดินวนเดินวน
ครับ
นี่
อ่างไงครับ
อ่างไงเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ชัดๆบัดนี้พี่น้องโอเคอ่ะจอดกันบัดนี้
ครับ
นี่ อ่ะยับหน้านิดนึงลูก อ่ะยับหน้านิดนึงเออนี่นี่นี่ แม่บักใหญ่บักอ้างนี่แหละครับสามหมื่นเก้าพี่น้อง
ครับผมสามหมื่นเก้าครับผม
ได้ลูกตัวแม่งามๆพร้อมนะครับเนาะเออเอาเอาไปจอดซะครับ นี่ ขนก็สวยเลยล่ะแม่เต็มค้าค่ะพี่น้อง
เต็มครับขันว่าขี่ขั้นบ่จอยครับตัวนี้ครับ
เบิ่งหล่องหลังแผ่นหลังนี่แม่ สามหมื่นเก้าพี่น้อง
ขันว่าขี่ขั้นนี่ลีนี่เลี้ยงบ่จอยเลยครับ
เบิ่งชัดๆเลย เห็นคำพูดได้เลี้ยงให้จ้อยได้ก็แสดงว่าข้านเติบได้พี่น้อง
แม่นครับข้านเติบครับ
เออ นี่ เบิ่งเงาหางลูก นี่แม่หูหูนึงไหมนะครับเนาะ
ต่อไปเป็นที่เด็ดครับอาจารย์ครับ
ต่อไปเป็นที่เด็ดนะครับตัวอยู่ต้นคลิปนะครับพี่น้อง
ตัวหนามึนๆแหละครับลูกเพื่อน
เออลูกต้นนั้นเต้นโค้งมันสวยดีดี
เชียงเชียงครับ
ผู้ใดมากันเป็นพอพันธุ์ก็ได้เลยล่ะ ได้เพิ่นจัดง้อสวยๆให้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นชุดแม่ลูกคมใหญ่นะครับเด้อ
ผมใหญ่ครับผม
อ่ะ นี่ อ่ะใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ลูกตัวนี้ อุ้ยพี่น้องหยอกคนดีอึ๊บ เออโอเคเอ้า ลูกชุดนี่อันนี้แม่ลูกตัวหัวลงกับแม่เนาะ
ครับผม แม่ลูกครับ เชียงเชียงครับผม
นี่เชียงเชียงพี่น้องไม่ต้องยามันดีถึงบ่เนี่ย
ไม่ต้องย่านครับผมอาบน้ำอาบน้องได้สบายเลยครับ
อยู่ใกล้ๆขาเออโอเคยืนมุมนี่แหละครับวันนี้ เอา
ครับผม
แม่ลูกคู่นี้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกไอ้ได้สองเดือนครับ
ลูกพ่อใดนี่
ลูกของไอ้ ไอ้อันยังก่อน <laughs> ลูกของ
หกแปดสามหนึ่ง
บอไอ้ โตโน่ครับโตโน่เออโตโน่
เออลูกโตโน่ แม่นี่ไงแม่เป็นลูกลูกที่ไหนนี่
แม่ เอฟ เอฟ หนึ่งนะครับผม
แม่เป็น เอฟ หนึ่งพร้อมใบเนาะ
ครับผม ว่าลูกสามครับตัวนี้ครับ
ลูกสาม
พร้อมใบครับผม
แม่สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกไงผู้ใดหาแม่บอกด้วยครับด้วยพี่น้อง
ใหญ่แห้งครับผมเชียงป้อม
เอาแม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องว่างครับขึ้นรอบหนึ่งเลยครับอาจารย์
มันขึ้นแล้ว
แม่นครับเป็นสัตว์หมู่บ้านครับว่าลูกมันน้อยเยอะยังบ่ทันทับครับผม
โอ้ เอาไปทับเอาด้วยพี่น้องเด้อเห็นผล
แม่นครับอีกรอบหน้าทับได้เลยครับผม
เห็นผลงานแล้วเอาคู่นี่จัดไปครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผมพิเศษเลยครับผม
หก หมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ครับผมงวดอดีตสองสามแสนเก้าครับผม
นี่ตัวนี้ตะกี้นะตะกี้สองแสนปลายสามแสนพี่น้องนี่เบิ้งแม่ได้อครับเด้อเป็น
แม่นครับผม
เอฟ หนึ่งพร้อมใบ
ครับ
นี่ทรงลูกงาม
ลูกเกิดเชื่องเชื่องครับ
ลูกเข่งเชื่องแต่ว่าขี่เหรียญจักน้อยพี่น้อง
หนามึนครับผม
เอาเอาอยู่ดีๆลูกเออนี่นี่นี่เบิ้งลูก นี่เบิ้งผลงาน
ครับ
ลูกที่สามนะครับพี่น้อง
แม่นครับลูกสามครับ
เออ
ไทยอลังการครับผม
เบิ้งเงาหางรถพี่น้อง ถ่ายบิ๊กเบิ้มอลังการ นุ่มบัวติงนะครับเนาะ
บอติงครับบ่มีปัญหาจักแนวครับผม
บ่มีปาดบ่มีดังเด้พี่น้อง
ครับผม
เอา นี่นะครับ อ่ะนี่
อ่ะครับ
อึ๊บ อ่ะเบิ่งเบิ่งถ่ายยางอีกเดินเดินเดินนี่สร้างน้อย
สร้าง สร้างน้อยแล้วครับผม
อึ๊บ เออนี่นี่นี่เอา นี่ อ่ะเบิ่งลูก
เชียงเชียงครับ
นี่ไหมตัวนี้น้อยยางน้องคนนี้ดี อ่ะ นี่นะครับแม่เพิ่นพี่น้อง
แม่เชียงเชียงนะครับผม
จริงๆอันลูกของลูกตัวใหญ่ของเพิ่นผุนนะครับยางอยู่
พูดครับลูกตัวใหญ่เพิ่นครับผม
นี่มันท้องเหรอเด้อตาเนี่ยอันนั้นนี่
ครับผม ติดมาจำแล้วครับผม
ติดมาจำนะครับพี่น้องนั่นแหละเบื้องผลงานเอาตัวนั้นเป็น
แม่นครับ
เอฟ สอง พร้อมใบ
เอฟสองฟอร์มใบครับท้องหาเดือนพร้อม
ผู้ใดได้รอดแสนถือว่าคักเติบได้ได้ของดีเลยล่ะพี่น้องนี่
ครับผม ติดมาจำไปแล้ว
นี่หกหมื่นเก้าหนึ่งไหมพี่น้อง
แม่นครับผม
มักความงามอยากให้จบที่เดียวเก่ารุ่นเนี่ยไปพี่น้อง
เบื้องนอกเพิ่นครับเนี่ย
มึงหนอกบักไงปานงัวเถิก
มันงวผูด้วยครับ
นี่ บางคนนี่มิแต่ว่าอยากได้งามเพื่อเพิ่นเด้กับบ่กล้าซื้อกับบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ แม่นครับผม
นี่มักของงามๆเอา
เชื่องเชื่องเลยครับ
นี่ผู้ใดเอาพอพันธุ์ตัวนี้ไปได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับงามๆอนาคตพ่อพันธุ์เชื่องเชื่องหูหู อ่ะ หูหูดิพี่น้องเบิ่งมักหมุนมักเล่น กับมื้อนี้มีให้คำนี้บ่ครับ
ครับผม
ครับผมคอกพ่อสิทธิ์ก็มีให้ที่เด็ดประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ